สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวของกินอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้นี่มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะมีคลิปแต่งหน้ามาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเอาเป็นรีวิวขนมก่อนละกันวันหลังจากที่ได้ไป Golden Place นะคะ ก็คือได้มันจะมีของที่เกี่ยวกับปลอดสารพิษต่างๆนะคะ แล้วก็คือได้โอกาสไปเพราะว่าพาตุ้มจิ๋วนะคะ ลูกสาวเนี่ยไปผ่าตัดทำหมันนะคะ แล้วก็การดูแลที่นั่นก็ดีมากๆเลย แล้วก็ค่าใช้จ่ายนี้ก็เออเขาเรียกว่าถามจากโรงพยาบาลอื่น หรือว่าคลินิกที่อื่นเนี่ยมันค่อนข้างแพงกว่าที่ที่พาตุ้มจิ๋วไปนะคะ ก็คือโรงพยาบาลสัตว์สุวรรณชาติเอก็คือบริการก็ดีด้วยค่ะ อาจจะต้องรอหน่อยเพราะว่าเอ่อคิวก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดที่แบบว่ารอไม่ไหวขนาดนั้นนะคะ แต่ระยะเวลาที่รอเนี่ยส่วนมากจะเป็นรอการเข้ารอน้องตุ้มจิ๋วเข้าไปผ่าตัดอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวจะคลิปยาวก็เดี๋ยวมาให้ดูกันเลยว่าซื้ออะไรมาจาก Golden Place บ้างนะคะ ก็มีขนมอันนี้จะเป็นด้านหน้าจะมีขนมไทย อันนี้เป็นข้าวต้มสามเหลี่ยม อันนี้คือจริงๆแล้วต้องใส่อ่าน้ำเชื่อมแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ทานอร่อยมากนะคะ อันนี้กี่คือแบบชอบทานข้าวเนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยอร่อยมาก นี่เอาให้ดูเฉยๆว่าที่ Golden Place นั้นมีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในนั้นเลยจะมีสลัดนี่ สลัดปลอดสารพิษคือผัก เอ่อ พวกผักแล้วก็ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ เพื่อนๆเลยชอบค่ะ
<coughs> รู้ได้ไง
อืมปลอดสารพิษ
รู้ได้ไง
กินตั้งแต่เด็กแล้ว นี่แล้วอันนี้เป็นของพี่เบน พี่เบนชอบทานนมโรงเรียน เพื่อนๆคงได้ทานถ้าเกิดใครเรียนโรงเรียนอะไรอะรัฐบาลใช่ปะ
เบนไม่เคยเรียนโรงเรียนรัฐบาล
อ้าวเหรอโรงเรียนอะไรอะ
เบนเรียนเอกชนตั้งแต่อนุบาลจนจบเลย
อ้าวเหรอจ๊ะไอที่เป็นประถมอะคือนมโรงเรียนแล้วกันอะเขาก็จะมีแบบเนี้ย
มันไม่จำเป็นต้องโรงเรียนก็ได้มันจะมีไอ้พวกเข็นมันมาขายหน้าบ้านก็ได้
เนาะแต่ตอนเด็กๆอะกีก็มีเหมือนกันแต่กีชอบถ้าเกิดต้องกินอะ
เออ เอากี่เรียนรัฐบาลเหรอ
เออไม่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 
<laughs>
เพิ่งเรียนรัฐบาลตอนมัธยมไงบดินทร์แต่ว่าตอนประถมมาเรียนเอกชน
เออเบนเพิ่งเรียนรัฐบาลตอนมหาลัย
นี่อ่ะเสร็จมันก็จะเป็นถุงแบบนี้มันจะมีอันนี้พี่เบนซื้อรสจืดมาใช่ป่ะมันจะมีรสช็อกโกแลตรสหวานรสอะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่ว่าคือเกียไม่ค่อยชอบกินนมอันนี้เลยอะ
ลม
แบบ
นมโรงเรียน
เวลาเวลาเวลาแบบว่าตอนบ่ายหรืออะไรเงี้ยหรือเขาให้กินตอนไหนจำไม่ได้แล้วนะเขาก็จะแบบว่าอ่ะนักเรียนไปหยิบมาอะไรเงี้ยมันจะมีเหมือนเป็นถังถังแช่เย็นอะ
จริงๆ จริงๆจริงๆเวลาเบนกินตอนเด็กเบนไม่เคยกินแบบเนี้ยเบนจะกินเป็นรูปแบบที่มันเป็นรูปวัว
วัวแล้วก็จะมีโรงเรียนแล้วมีเสาธงป่ะ
ไม่มี
เอ้าเหรอ คนละยี่ห้อมั้งแต่คือแบบอย่างเงี้ยใช่ปะมันจะเป็นซองๆอย่างเงี้ยแหละคือมันมีหลายยี่ห้อมากเสร็จทีเนี้ยคือไอโรงเรียนกี่อ่ะมันไม่น่ากินตรงไหนรู้ปะมันอ่ะเอาถังที่มันเป็นถังแช่น้ำแข็งอ่ะเอาไปแช่เอาไปไว้ในห้องน้ำอ่ะ
อืม
ในห้องน้ำซึ่งมันเป็นข้างๆกับที่ที่ล้างล้างมืออ่ะแต่เออมันอยู่ในห้องน้ำไงมันก็ไม่น่ากินอยู่แล้วมันเอาไปไว้ในห้องน้ำแล้วก็คือแบบให้นักเรียนอ่ะค่อยๆทยอยไปไปหยิบมาใครจะเอารสแหละก็เลือกแล้วคือเราก็ต้องหยิบมาเพราะว่าครูเขาจะติ๊กชื่อด้วยว่าคนเนี้ยหยิบมากินหรือยังเหมือนประมาณว่าแบบว่าแล้วพ่อแม่เราก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือนหรือรายอาทิตย์หรือยังไงด้วยนะคือต้องให้ลูกกินแต่คือหารู้ไหมว่าพอกี่ไปหยิบมาใช่ป่ะแล้วเขาก็จะอ่านักเรียนหยิบหลอดแล้วเขาก็จะตัดทางหัวมุมนี้แล้วก็ให้ไปดูกินกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะกี่อะแกล้งทำเป็นดูดอย่างเงี้ยแหละแล้วพอเขาบอกอ้าวนักเรียนกินหมดทีที่ก็ทิ้งทั้งที่มันมีอย่างเงี้ยทุกวันเลย จริงเพราะมันไม่ชอบอะถ้าเกิดเขามาจ้องให้เรากินจริงๆก็จะเลือกรสช็อกโกแลตนะคะเพราะมันกินได้สุดไม่รู้อะในความคิดอะมันไม่อร่อยอะ
เบนชอบกินรสหวานรสหวานนะง่ายสุดแล้ว
หรอไม่รู้เหมือนกันอะแล้วตอนเด็กๆกินยากด้วยมั้งอันนี้ก็ของพี่เบนเหมือนกันเฉาก๊วยในอ๋อง นี่ อันนี้คือเอามาให้ดูเฉยๆนะ
มีทั่วไปแหละเฉาก๊วยในอ๋องอะ
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ซื้อมา
เอ้ยมาม่าเป็นไปไว้ไหนวะอ๋อตรงนั้นเนาะ
นี่
อ้วน
ฮะ เพื่อนเพื่อนคงงงว่าเฮ้ย น้ำปลาเชงปะไม่ใช่น้ำปลาเชงคนนี้ไม่ใช่ป้าเชงคนนี้ป้าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันคือตา
ป้าเชง
Healthy Home นะคะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร ตีสมอรสหวานอันนี้เป็นรสหวานมันมีหลายรสมากเลยแล้วพี่มันคือสมุนไพรข้างในเนี่ยมันก็แตกต่างกันอันนี้กี่ซื้อกี่ไม่ได้กินเองนะกี่ซื้อมาให้น้ากินเพราะว่าน้าชอบบ่นว่าปวดขาปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองซื้อมาให้เขาทานนี่ทานได้สองวันแล้ว
ไม่ใช่ป้าเชง
ก็ เขายังไม่พูดอะไรนะว่าดีหรือเปล่าก็แต่ว่ามันก็เป็นสมุนไพรอ่ะค่อนข้างจะทานยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดดีไงอ่ะก็คือเขาแบบสำหรับคนแก่คนมีอายุอ่ะทานได้ก็โอเคแล้วแต่ว่าของพี่เบนน่ะเขาก็ซื้อมาทานเหมือนกันเพราะว่าเขาสะดุดตรงคำที่ว่ารักษาแผลสิวจ้าเขาก็เลยซื้อมาแบบงงๆเลยแล้วก็พี่เบนก็ซื้อฝากคุณยายด้วยคุณยายก็เป็นรสนี้เหมือนกันเป็นแบบปวดเมื่อยเนาะคนมีอายุแล้วพี่เบนเขาก็ทานแบบรักบำรุงร่างกายรักษาแผลสิวแล้วก็ลดความอ้วนได้ด้วยนะต้องทานก่อนอาหารกี่นาทีนะคะ
เฮ้ย โอ้ย
สิบห้าป่ะ ทานก่อนอาหารสิบห้านาทีนะแต่เป็นสูตรที่สมุนไพรสิบสามตัวอ่ะอันนี้กี่ก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมากมายหรอกนะมันก็เป็นน้ำสมุนไพรทั่วไปโอเคต่อมาเป็นอันนี้ของกี่เองเป็นขนมคุกกี้นะคะทาทาทาวะค่ะ เป็น ช็อกโกแลตครีมคุกกี้บิสกิตค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองทานดูว่าอร่อยไหมเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ชิมอะไรให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวจะหาว่าไม่ไม่ถูกใจ นี่อันนี้คือกินข้าวไปแล้วนะคะแต่ว่ากินยาไปแล้วเหมือนกันนี่ข้างในเป็นซองๆแบบนี้ค่ะเป็นซองๆแบบนี้หยิบขึ้นมา <laughs> <coughs> อ่ะกินลองลองกินดูนะ นี่ ข้างใน
ทาทาวา
ตาทาวะ
ก็งงว่า
นี่
ชื่อมันญี่ปุ่นเดี๋ยวขออันนึงดิ
นี่นะคะ <coughs> น่าทานมาก กัดแล้วนะ อืม มีช็อกโกแลตข้างในแบบนี้เลย อืม ทำไมของพี่เบนดูเยิ้มกว่า เหมือนคุกกี้นี่แหละ แล้วก็มีช็อกโกแลตข้างใน ก็พอทานได้ค่ะ
เหมือนคุกกี้ของ อะไรวะ ที่มันจะเป็นซองแต่ก่อนสมัยก่อนจะเป็นซองสีม่วงแล้วก็เป็นคุกกี้กลมๆมันเล็กๆแล้วก็มีช็อกโกแลตชิพโรยๆอ่ะ
ไม่รู้อะ
อาเฟมอลเนาะ
อร่อยเหมือนกันนะ ถือว่าใช้ได้ ทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพลินๆค่ะ อืม
แต่ไม่ใช่ว่าจะอร่อยจนแบบว้าว
อืม แต่มันก็ทานได้เนาะ แบบมันไม่เลี่ยนอ่ะ
อืม
มันไม่หวานมาก ก็ซื้อมาลองทาน โอเคเพื่อนๆสงกรานต์กิจก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย อยู่บ้านแล้วก็ดูแลน้องหมาอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งผ่าตัดมาก็ต้องแบบ ดูแลดีหน่อย
ต้องบอกไม่เคยไปไหนสักปี
อืม ไม่เคยไปไหนสักปีสงกรานต์ไม่เคยอยากเที่ยวค่ะ แบบ ไม่รู้สิตอนเด็กๆเราอาจจะอยากชอบเล่นน้ำเนาะ แล้วบ้านมันอยู่ติดถนนด้วยก็เลยอยากเล่น ตอนนี้ไม่ไม่รู้สึกอยากเล่นเลย โอเค มาชิมเฉาก๊วยป่ะ
ไม่ต้องหรอก
เพื่อนเพื่อนหาซื้อได้ง่ายเฉาก๊วย
เหมือนกันแหละ
ทั่วไป โอเคกิบไปแล้วนะ อร่อยดีเหมือนกันแหละ แล้วไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนี้ <coughs> แล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ หลังจากเล่นสงกรานต์เล่นน้ำกันมาเนี่ย อาจจะแบบบางคนเป็นหวัดไม่สบายก็ดูแลสุขภาพด้วยทานน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะๆ ก็ช่วยทำให้ป้องกันหวัดได้นะคะ เพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวกี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะต้องพา ไปโกลเด้นเพจอีกเหมือนกัน เดี๋ยวดูว่าจะได้ซื้ออะไรมาทานหรือเปล่า แต่ว่าต้องพาน้องตุ้มจิ๋วไปล้างแผลแล้วค่ะ เพราะว่าคุณหมอนัดนะ ไปแล้ว บ๊ายบายเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย
เห็นช้อน